เหลือเวลาอีกห้านาทีค่ะ
นาทีสุดท้ายน้ำมัน
พามาดูบ้านเด้อ
ไฟเบา
บ้านใคร
เละแล้วก็อมความร้อนได้ดีมากน้ำมันไหม้ทำให้ผมช้าไปอีก
เฟิร์ส
ครับผม
คุณเหลือเวลาอีกไม่ถึงห้านาทีคุณยังไม่ทอดเลย
ครับเชฟ
มันจะทันได้ยังไงโจทย์คือทอดหรือว่า deep fry
บ้านสมัยก่อน
ถ้ามันทอดออกมาไม่กรอบไม่สุกเต็มที่จบนะ
ครับเชฟผมครับ
นี่สมัยก่อน
ทอดปลาแล้วก็
สมัยก่อนยังมีต้นมะขามอยู่
ชิ้นบางๆสองสามนาทีก็น่าจะพอถ้าน้ำมันมันร้อนพอแซลมอนมันสุกง่ายอยู่แล้ว
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
มาดูเด็กน้อยเด้อบ้านนะ
ตอนนั้นใจเสียมากอาจจะเป็นอาหารจานสุดท้ายในรายการของผมแล้วผมต้องทำให้เต็มที่
กับการแข่งขันมีปัญหาไหมจริงๆก็มีนะครับผมแต่ประสบการณ์
ต้นมะขาม
แก้ปัญหาได้ตลอดเวลาอย่าใช้คำว่าเก่งช่ำชอง
แต่ก็ใครต่อใครอยู่เต็ม
เวลาทำอาหารผมไม่รู้จะไม่มั่นใจไปเพื่ออะไร
มั่นใจ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
เต็มที่ครับเวลาสามสิบนาที
พามาดูเด็กน้อย
สุดละอยู่กับว่าคณะกรรมการจะว่ายังไงแล้วล่ะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย
บ้านสมัยก่อนยังไม่มีศาลพระภูมิ
เหลือเวลาอีกสิบ
สมัยตาหลิวกำลังน้อยๆ
เจ็ด
นี่ นี่หลิว หลิวกำลังเป็นน้อยๆนี่จำได้นี่ นี่หลิว
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากระทะใบบัวมันใหญ่มากแล้วมันสร้างความลำบากให้ชีวิตผมขนาดไหนบอกเลยครับ
นี่รุ่นหลิวจำไม่ได้ อะไรใครกับหนูนี่เตยหรือเปล่าสีเหลืองๆ
ความตื่นเต้นเอาบอกตรงไม่มีเลยนะเราก็ทำเต็มที่ในแบบของเราที่เหลือก็สุดแล้วแต่กรรมการ
บ้านสมัยก่อน ยังไม่มีกระท่อม มีกระท่อมเก่า
ปลาสองรักนะครับในหนึ่งจานผมแบ่งเป็นปลา
นี่อี พลอย
ดอรี่เอามาคลุกกับเครื่องขมิ้นอีกส่วนหนึ่งจะเป็น
นี่พลอย มันเป็นเด็กน้อย
พงทอดกรอบทำเป็นซอสกะเพรากับใบกะเพรากรอบให้รสสัมผัสที่เวลากินในหนึ่งจานนะครับผมตั้งใจจะให้มีความกรอบหลายๆเลเวลอะครับไม่ได้ต้องการให้ทุกอย่างกรอบเท่ากันหมด
สมัยก่อน
คุณได้กระทะใบบัวซึ่งถือว่าเป็นการปรุงอาหารที่ง่ายที่สุด
มะขาม
คุณคิดว่าเมนูคุณสร้างสรรค์พอไหม
สมัยก่อนยังไม่มีบ้านพ่อใหญ่บิน
เป็นสำรับเล็กๆที่สามารถกินทุกอย่างด้วยกันได้ไม่ได้ต้องการทำให้เป็นเมนูที่
ป่าอ้อยนี่แม่ยายเช่า นี่แม่ยายเช่านั่งอยู่เป๋
ยุ่งยากในเวลาสี่สิบนาทีที่ผมเกรงว่าจะทำไม่ทัน
ซึ่งเป็นปลาทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสบายเชฟจอ
สมัยก่อนยังทำงานอยู่ชลบุรีอยู่แต่ก่อน ฟาร์มไก่ นี่บ้านพ่อใหญ่ให้ ก่อนยังไม่มีกำแพง
โจทย์คือ
มาดูไอ้หลิวตอนเป็นน้อยๆใหม่หลิว
ที่สร้างสรรค์แต่ตอนนี้มันคือเมนูธรรมดาธรรมดานี่เอง
ดูซะหลิว นี่
ผมไม่เห็นความคิดสร้างสรรค์ตรงไหนเลย
ตอนเป็นเด็กน้อย
อีกทั้งผมใช้ดอรี่ซึ่งเป็นปลาอุ้มน้ำพอมันทอด
ก็เล่นอะไรด้วยเนี่ย นี่มอไซค์อีเถาอยู่เนี่ยเห็นไหม
ปลาทอด
อีแดงอีเถานะ
มันนิ่มมากครับ
สมัยก่อนต้นส้มโอยังน้อยๆอยู่เลยเนี่ย
ทอดเนื้อมันนุ่มมันไม่ใช่ปลาทอดกรอบ คุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้